เป็นเหตุตุมหากช่วงหน้าฝนเพิ่มผู้ป่วยไข้เลือดออกต้องระวังและป้องกันเพราะมีผลร้ายสุดๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนทำให้แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีผู้ป่วยจากโรคไข้เลือดออกเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นสครเก้า นครราชสีมาต้องการเตือนประชาชน ให้ระวังและป้องกันโรคไข้เลือดออก ซึ่งเป็นโรคที่มีผลร้ายสุดๆ ทั้งการสูญเสียสุขภาพและชีวิตของผู้ป่วย โดยมีหลักการป้องกัน 3 เก็บป้องกัน สาม โรค ซึ่งเป็นการป้องกันเบื้องต้นและสำคัญมาก สาม เก็บคือ เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งทำให้ยุงไม่สามารถเกาะพักได้ ซึ่งจะช่วยลดการเผชิญกับยุงลาย เก็บขยะและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงทำให้ยุงไม่มีสถานที่เพาะพันธุ์และเติบโต เก็บน้ำให้ปิดฝาให้มิดชิดหรือเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ หรือเทน้ำทิ้งเพื่อป้องกันการวางไข่ของยุงลาย สาม โรคที่สามารถป้องกันได้ด้วยการปฏิบัติตาม สาม เก็บคือ โรคไข้เลือดออกซึ่งเกิดจากการติดเชื้อผ่านทางการกัดของยุงลายทำให้ผู้ป่วยมีไข้สูงเฉียบพลันเกิน สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สองถึงเจ็ด วันรวม ถึงอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวหน้าแดงอาจมีจุดแดงเล็กๆขึ้น ตามลำตัวแขนขาคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องและเบื่ออาหาร ซึ่งอาจเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อผ่านทางการกัดของยุงลาย ทำให้มีอาการไข้และปวดข้อ โรคติดเชื้อไวรัสซิกาซึ่งเกิดจากการติดเชื้อผ่านทางการกัดของยุงลาย ทำให้มีอาการไข้และอาจมีผลร้ายต่อระบบเส้นเลือด นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เก้า นครราชสีมากล่าวว่า การป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นสิ่งสำคัญมาก จึงต้องปฏิบัติตามหลักการ สาม เก็บเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ และหากมีอาการสงสัยว่าติดโรคไข้เลือดออกเช่นมีไข้สูงเกิน สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สองถึงเจ็ด วันรวม ถึงอาการปวดศีรษะปวดกระบอกตาหน้าแดงคลื่นไส้อาเจียน อาจมีผื่น หรือมีจุดเลือดออกที่ลำตัวแขนขาก็ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรรับประทานยาลดไข้เองหากไข้ไม่ลดภายใน หนึ่งถึงสอง วันก็ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที สครเก้า ก็มีข้อมูลสถิติเกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้เห็นว่า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยสะสมจำนวน สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายอัตราป่วย เจ็ดสิบจุดเจ็ดหก ต่อประชากรแสนคน ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สามสิบเก้า ราย ในเขตสุขภาพที่ เก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยสะสมจำนวน สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า รายอัตราป่วย หกสิบเก้าจุดสี่แปด ต่อประชากรแสนคนมีผู้เสียชีวิต สี่ ราย ซึ่งจังหวัดที่มีผู้ป่วยมากที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสุรินทร์ กลุ่มอายุที่ป่วยมากที่สุดคือ สิบถึงสิบสี่ ปีรองลงมาคือ ห้าถึงเก้า ปี และ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินกล่าวต่อไปว่าการป้องกันโรคไข้เลือดออกเป็นสิ่งสำคัญมาก จึงต้องปฏิบัติตามหลักการป้องกัน สาม เก็บ และหลีกเลี่ยงการถูกยุงกัดทานยากันยุงสวมเสื้อผ้ามิดนอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวดในบ้านและหลีกเลี่ยงสถานที่มียุงชุกชุมหากค้างคืนในป่าเขาไร่นาต้องนอนในมุ้งหรือหามุ้งคลุมเปล ยาลดไข้ที่ปลอดภัยคือยาพาราเซตามอลตามขนาดยาที่กำหนด หากรับประทานยาลดไข้หรือเช็ดตัวแล้ว ไข้ไม่ลดภายใน หนึ่งถึงสอง วันควรรีบไปพบแพทย์ทันทีสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้